3. เนื้อมีลักษณะชื้นคล้ายเปียกน้ำอยู่เสมอ เนื่องจากผสมน้ำมันตังอิ้วมากขึ้น แต่แข็งแกร่ง มีวัตถุเล็กๆสีดำและสีแดงฝังอยู่ในส่วนหนึ่งส่วนใดขององค์พระทุกองค์ 4. น้ำหนักเบากว่าพระพิมพ์อื่นๆ 5. ชนิดทรงสามชั้นมีสามอย่างคือ สีเหลืองอ่อนเหมือนงาช้าง สีขาว สีขาวตุ่นๆมีคุณวิเศษทางคงกระพันชาตรี ทางเมตตามหานิยม ทางดลบันดาลให้มีโชคลาภ ทั้งสามอย่างนี้มีขนาดเดียวกัน คือกว้าง 4.1 เซนติเมตร สูง 6.1 เซนติเมตร โดยหลวงวิจารณ์เจรนัยเป็นผู้ทำแม่พิมพ์ให้ คุณหลวงสิทธิ์หัวหน้าช่างสิบหมู่ นายเจิม นายจรวงช่างหล่อ คู่แฝด และช่างตกแต่งในพระราชวัง มีช่างสิบหมู่ ช่างบ้านช่างหล่อ ช่างต่อเรืออู่บางขุนพรหมนอก ช่างอ่างทอง และช่างอยุธยา แต่ละช่างก็แกะแม่พิมพ์มาถวายท่านโตกัน เยอะแยะ ทุกคนที่แกะพิมพ์มาให้ท่านโต ปู่คำว่า ท่านโตว่าสวยทั้งนั้น เพราะเจ้าของแม่พิมพ์พระทุกพิมพ์มีเจตนาดีจึงเอามาถวาย นี่เป็นคำพูดของท่านโต ปู่คำว่าท่านโตจะไม่พูดว่าแม่พิมพ์นี้สวย แม่พิมพ์นั้นไม่สวย พวกช่างจึงได้แกะแม่พิมพ์มาถวายมากมาย และผู้ที่แกะแม่พิมพ์มาให้นั้น จะได้เห็นพระที่พิมพ์ออกมาแจกคนที่ไปทำบุญที่วัดทุกพิมพ์ เพราะท่านโตไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชัง หลวงวิจารณ์จิรนัยได้มาแกะแม่พิมพ์ให้ท่านโตอย่างจริงจัง ตอนได้เป็นสมเด็จแล้ว แม่พิมพ์ของหลวงวิจารณ์เป็นแม่พิมพ์ที่แกะจากหินอ่อนแทบทุกพิมพ์ จึงคมชัดและสวยงามมากกว่าพิมพ์ใดๆ เมื่อเวลาจะสร้างนั้น สมเด็จมีดินสอเหลืองแท่งใหญ่อยู่แท่งหนึ่ง จะให้นายน้อยซึ่งเป็นง่อย และอาศัยอยู่กับท่านมานานแล้ว เลื่อยดินสอเหลืองออกเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำลงผสมกับเนื้อและเปลือกกล้วย ตำจนละเอียดดีแล้ว จึงให้นายน้อยกับพระธรรมถาวรช่วง ช่วยกันพิมพ์พระลงในแม่พิมพ์ ที่ช่างเทศและหลวงวิจารณ์เจรนัยเป็นคนแกะแม่พิมพ์ให้ใหม่ เป็นแม่พิมพ์ขนาดเล็ก รูปหลังเบี้ย ฐานสามชั้น เสร็จแล้วใส่บาตรเก็บไว้ในกุฏิชั้นใน แล้วทำพิธีปลุกเสกวันละ3 ครั้ง คือเช้ากลางวันและหัวค่ำวัสดุที่ใช้สร้างพระ ท่านจะประคุณพระเทพยานเทวี ละมูลสุตาคโม วัดระฆัง อ้างคำบอกเล่าจากท่านเจ้าคุณพระธรรมถาวรช่วง ซึ่งเป็นพระฐานานุกรมของเจ้าประคุณสมเด็จอีกต่อหนึ่งว่า การสร้างพระสมเด็จของเจ้าประคุณนั้น ท่านใช้ปูนเปลือกหอยเป็นหลัก เพราะเปลือกหอยด้านในมีมุกส่องประกายสดใส ผสมด้วยข้าวสุก เกสรดอกบัว ขี้ไคลใบเสมา น้ำมันตังอิ้ว เนื้อและเปลือกกล้วยหอม ขี้ธูปในพระอุโบสถ ดินกรุตามพระเจดีย์เก่าๆ เศษอาหารและชานหมากที่สมเด็จฉันแล้ว และผงวิเศษในทางแคล้วคลาด